นะครับ อันนี้อันนี้ปลากระทิงนะมานะ โลเท่าไหร่ครับปลากระทิง อันนี้ปลากระทิงนะครับ พี่น้องครับ อ่าขอโทษนะมานะ ปลาปลาปลากระทิงนะครับปลากระทิงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนะครับวันนี้วันพฤหัสบดี วันที่สิบเจ็ดนะครับธันวาคมใกล้จะ หมดปีสามหกแล้วครับใกล้ถึงปีใหม่ลุงเตี้ยก็เลยพาคุณผู้ชมสหายของลุงเตี้ยไปเที่ยวชมตลาดนัดวัดศรีนะครับตลาดนัดตั้งอยู่ในลานวัด ในสนามวัดศรีนะครับตอนนี้ลุงเตี้ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวดูตลาดนัดวัดศรีนะตลาดนัดสังขบุรีนะครับเชิญครับไปดู นี่แม่ค้าแม่ค้ามาขายข้าวเม่ายายข้าวเม่ากระป๋องเท่าไหร่
กระป๋องสิบห้าบาท
อ๋อนี่นี่ข้าวเม่านะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ข้าวเม่าอ่าพื้นบ้านสังขบุรีนะครับอันนี้ข้าวเม่าธรรมดาแล้วคุณยายขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอุดหนุนนะครับผม มานี้ครับเดี๋ยวเข้าข้างในงานครับผม นี่ต้องใส่หน้ากากต้องล้างมือให้สะอาดนะครับเพราะว่าการโควิดนะฮะอ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับความร่วมมือครับ
ครับ มาทางนี้ครับคุณผู้ชมเอาไอ้เท่าสวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่เพื่อนผมชาวสังขบุรีนี่เปิดร้านอะไรครับมะเปิดอะไร มาขายอะไรเลย
ขายเลยขายเล
มักอันนี้อะไรเนี่ย
ย นี่ห่อหมกหน่อไม
อ๋อห่อหมก้หน่อไม้นะอันนี้อันเท่าไหร่ครับ
ห่อละห้าบาทห้าบาทจ้า
อันนี้ปลาส้มเหรอ
จ้า
วันนี้ไม่ได้ขายขนมจีนเหรอ
ขายนี่
อ่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม
อันนี้ขนมจีนน้ำยา
วันนี้
นี่น้ำยาหยวกจ้า
วันนี้ลุงเตี้ยพามาตลาดนัดนะครับอันนี้มะนะฮะเพื่อนผมนะครับ
จ้า
อ่าเมียเมียลุงชัยนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณมะขายขนมจีนน้ำยามอนหรือน้ำยาอะไรครับ
น้ำยามอนค่ะน้ำยาหยวก
น้ำยามอนน้ำยาหยวกนะฮะ
จ้า
อ๋อขอตักดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ
อ่ะน้องถ่ายดูนะครับนี่น้ำยาหยวกน้ำยามอนนะฮะ
จ้า
เอ่อมะได้มาขายที่ตลาดนัดวัดศรีนะครับ
จ้า
เอ่อเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในต่อ นะครับมาครับขอบคุณมากครับตามกูนะเนาะตามกูตามกู
จ้า ค่ะจ้า
ข้างในนะครับ ลุงขายติมขายดีไหมครับวันนี้ อ่าขายดีนะลุงนะอ่าเราจะไปข้างหน้าต่อแล้วครับคุณผู้ชม ของกินมากมายครับของกินก็มีขายเยอะฮะเสื้อผ้าอาภรณ์มีกันเยอะแยะมากมาย อันนี้เราจะไปทางนี้เนาะ อ่ามีน้ำอ้อยเย็นๆนะน้ำอ้อยสังขบุรีอ่าคุณลุงนี่อยู่อยู่ฝั่งมอญเนาะอ่าอยู่ฝั่งมอญนะครับคุณลุงขายน้ำอ้อยลุงชื่ออะไรครับขายน้ำอ้อย
ทันมอน
อ๋อฝั่งมอญนะครับอ่า อยู่ฝั่งมอญเนาะ วันนี้มาทำ YouTube คุณลุงให้เขาดูน้ำอ้อยบ้านเราไง โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ตามกูตามกูนะ คุณผู้ชมครับอยู่บนเขายังมีปลาทะเล <laughs> นะอยู่บนเขาก็ยังมีปลาทะเลมาขายนะครับ อ่าขอโทษนะครับแม่ค้าครับปลาทะเลนี่เรานำมาจากทะเลบ้านเราเนาะ ทะเลที่ไหนครับผม อ๋อทะเลมหาชัยนะอันนี้ปลามหาชัยทั้งนั้นเลย โอเค คุณผู้ชมครับ อันนี้ปลามาจากมหาชัยนะฮะ วันนี้ลุงเตี้ยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องต้องใส่หน้ากาก เดี๋ยวโควิดมันมาจากเมียนมาโอเคขอบคุณมากครับแม่ค้าครับ เราจะไปทางนู้นต่อครับลูก อันนี้อาวุธล้วนๆ
กินอร่อยนะ ปลาจีน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าปลานี่ไม่ทราบว่าหัวปลาหัวปลาบ้านเราหรือเปล่าครับ
ปลาบ้านเราแหละที่เขาส่งนอกอะ
อ๋อหัวปลาบ้านเราอ๋อ
ที่เขาส่ง
อันนี้คุณป้ามาจากไหนครับผม
ป้าเหรอ
จ้า
ไอ้ป้ามาจากแม่กลอง
อ๋อมาจากแม่กลองขอโทษผมทำ YouTube อยู่ครับ
ฮะ
อ่าคุณป้ามาขายหัวปลาจากแม่กลองเนาะ
ก็มาแม่กลองเราอยู่ที่นี่อยู่ที่ห้วยมะไหล
ครับผมอ๋อขายนัดทุ่มอะไรมาแล้วก็ยาววันนี้เลย
จ้า จ้า
ขอให้คุณป้าขายดีๆนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราจะไปดูทางนู้นต่อครับผม ไปทางนู้นเลยครับเชิญ ไปข้างหน้าต่อครับไปดูข้างหน้าครับคุณผู้ชม มีวา มีนกมีกบด้วยครับตลาด นัดนัดสังขบุรีนะครับวันนี้ก็มีทั้งอาหารเยอะมากมายครับผลไม้ก็มีเยอะเลยครับผมมาทางนี้ครับ
ปื้มไปไหนแล้ว
ทางนี้ก็เป็นตลาดผักนะครับตลาดผักนี่ก็มีไก่นะครับ ครับ มาทางนี้ครับ
ลงไปทางนี้เลย
เดินดูหัวบุก หัวบุกยักษ์นะ อันนี้หัวบุกนะครับหัวบุกบ้าน นะอันนี้ตลาดตลาดผักผักสดนะครับผักสดที่นำมาขายในตลาดนัดในวันนี้ มาทางนี้ก็มีหอยจุกนะมีหอยจุกด้วยครับคุณผู้ชม เราจะเดินวนไปทางนี้ต่อครับมา คุณผู้ชมครับเราจะไปดูทางนี้นะ สบายดีนะ
สบายดีกว่าอีก
สบายดีเอ้ยข้าเอ้ยโอเคโอเคได้อะไรบ้างข้า ได้อะไรบ้าง
ฮะ
นี่น้องอะไรบุใครอยู่
你你那么的，
นี่น้องเอ๋
你那么我会了，
โอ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 สุระไซ
我说了噻，OK 好。
ขายดีว่าไง นี่ตลาดผักแม่ค้าสังขบุรี นะครับก็มีแตงเปรี้ยวมีสารพัดผักสดนะครับ อ่าคุณยายก็ได้มาขายอยู่ตลาดสังขบุรีวันนี้ก็ตลาดนัด วัดศรีของเราก็เราจะไปดูนู้นต่ออีกครับมาประตูที่สอง คุณผู้ชมครับดูตลาด อันนี้เถ้าแก่ปลาประจำอำเภอสังขบุรีนะฮะ อ่าเถ้าแก่ขายดีไหมครับผม โอ้ขายพอขายได้อ่าถ้าขายดีคงไม่ได้มันขมเนาะ อ่าโอเค <laughs> อ่าเดี๋ยวลุงเตี้ยจะพาไปดูประตูที่สองไปเชิญครับ สวัสดีพี่ขายดีไหมพี่ อ่านี่ลุงชัยนะฮะอ่าลุงชัยขายอาหารสำเร็จรูปใช่ไหมลุงชัยอ่ามีลาบหมูเนาะ อ่าคุณยายหนูนะครับลุงชัยอยู่ใกล้บ้านลุงเตี้ยครับคุณผู้ชมครับ อ่าลุงชัยก็มาขายกับข้าวสำเร็จรูปเนาะ ก็ขอให้ขายดีนะลุงชัยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับไปทางนี้ลูก คุณผู้ชมครับ เรามาดูต่อทางนี้นะครับ ขายดีไหมครับพี่นา
แอปเปิ้ลลูกละสามบาทแอปเปิ้ลลูกละสามบาทเดินมาเลย
ขายดีเนาะ คุณผู้ชมเข้ามาทางนี้นะครับ
ส้มสายน้ำผึ้งขายโลละยี่สิบห้าบาทครับส้มสายน้ำผึ้ง
คุณผู้ชมก็ดูผักสด นะผักสด
ส้มสายน้ำผึ้งโลละยี่สิบห้าบาทจ้าส้มสายน้ำผึ้งแล้ว
ตลาดนัด วัดศรีนะครับผักสดตลาดนัดวัดศรีไม่เป็นไรครับผม ไประวัง นะครับ ทางนี้ก็มีกุ้งแห้งนะนี่ตลาดนัดตลาดนัดวัดศรีก็มีหลายอย่างครับพี่น้องครับ นะครับอันนี้อันนี้ปลากระทิงนะมานะ โลเท่าไหร่ครับปลากระทิง อันนี้ปลากระทิงนะครับพี่น้องครับอ่าขอโทษนะมานะ ปลาปลาปลากระทิงนะครับปลากระทิงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ ลุงเตี้ยพามาดูตลาดนัด วัดศรีนะครับตลาดนัดวัดศรีวันนี้มีปลากระทิงมีปลาขาว นะมีปลากระมังนะครับก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะมามาขายวันนี้มาจากฝั่งมอญนะมาเนาะอ่าตั้งโค้งนะมานะ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ลุงเตี้ยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดนัด นะมาเที่ยวตลาดนัดวัดศรีอำเภอสังขบุรีนะครับอ่าสหายรักของลุงเตี้ย แล้วก็เพื่อนๆรักของลุงเตี้ยนะครับคุณผู้ชมที่รักที่อยู่ทางบ้านครับลุงเตี้ยขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่ติดตามลุงเตี้ยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเตี้ยทางเพจลุงเตี้ยนะครับ อ่าก็กดเข้าไปดูทางเพจลุงเตี้ยก็ได้ นะ ลุงเตี้ย Channel การเดินทางไม่สิ้นสุด นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างมากครับสวัสดีครับโอสุรใสผู้กาดีเนาะ